วัสดีครับอยู่กับผมเช่นเคยนะไจ๋เรสซิ่งทออโต้รถมือสองคัดเกตมีนบุรีครับวันนี้ผมมีรถไฮบริดยอดนิยมเป็นตัวแฮชแบ็กสุดหรูหราอลังการอู้ฟู่นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อที่เบอร์ด้านบนได้เลยก่อนที่ไปชมคลิปการฝาก FC ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สนใจคันไหนทักเข้ามาได้เลยนะครับเริ่มกันเลยนะฮะสำหรับ2คันนี้ ผมจัดมาให้เริ่มที่คันนี้ เริ่มที่คันนี้ก่อนเลยตัว Smart นะครับตัว ทั้ง2คันนี้นะครับ Toyota Corolla Cross นะครับ 1.8 Hybrid Smart คันนี้จะเป็น Smart ตัวนู้นจะเป็นพรีเมียมนะครับจัดมาให้2คันสีเดียวกันนะครับดูไฟหน้า ความแตกต่างอยู่ตรงไหนมาดูกันนะครับตัวจานด้านหน้าเป็นสีดำเงาสวยๆครับตัวโลโก้ไฮบริดนะครับคันนี้ตัว Smart ไฟตัดหมอกไม่ได้มีมาให้แต่ถ้าอยากได้บอกผมเดี๋ยวผมจัดให้นะครับและในตัวของไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมีแผ่นข้างในเป็นสีออกสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับก็คือตัวไฮบริดนั่นเองไฟ Daytime Running Light สวยๆครับสีขาวนะบอดี้สวยเดิมโรงงานตัวล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานยาง Bridgestone นะครับยางปี 2024 ยางปีใหม่โครงสร้างเดิมสวยๆครับกระจกมองข้างเป็นไงฮะ สีขาวมุกนะครับตัวไฟ LED ครับดูด้านข้างเป็นสเกิร์ตสีดำสวยๆครับนะมาตัวซุ้มล้อนะครับพี่ดูฝ้าขึ้นเลย เป็นไงฮะเป็นไงฮะพี่ฝ้าขึ้นเลยครับพี่เป็นไงฮะ สวยๆครับและภายในแอร์เย็นเจี๊ยบกุญแจเป็น smart keyless นะครับเปิดเข้าไปภายในโอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยครับพี่เบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับสีดำสวยๆออปชั่นภายในจัดเต็มเหมือนเดิมครับพี่ นะใครหาอยู่สอบถามได้เลยนี่ห้องโดยสารด้านหลังมีแอร์ให้นะครับตรงระหว่างตรงกลางนะห้องโดยสารนะครับนะเบาะสวยๆตึงๆครับนะเป็น Toyota Corolla Cross นะครับไฟท้าย LED รมดำสวยๆครับนะไฟทับทิมหลังมีมาให้ทั้งหมด2จุดนะครับ ครีบฉลามมาให้ไฟเบรกด้วย3มาให้กระจกได้แท้เดิมทุกบานครับพี่นะตัวโลโก้เห็นไหม Corolla Cross กระจกหลังมีมาให้เรียบร้อยไม่ใช่กระจกกล้องถอยหลัง นี่ตรงนี้ที่ปิดยาที่เก็บของอยู่ตรงนี้โหแอร์เย็นมาเย็นด้านหลังนะแอร์เย็นมาเย็นนี่เลยผมบอกให้นี่นะครับและตัวเบาะเนี่ยสามารถพับไปด้านหน้าได้ด้วย นะครับสามารถพับเบาะไปด้านหน้าได้และสามารถเก็บของได้เยอะขึ้นสำหรับตัว แฮชแบ็ก5ประตูนะอุปกรณ์ไม่ลงไม่แรงนะครับเครื่องมือ นะฮะ สูบลมไฟฟ้ามีครบหมดทุกอย่างครับพี่ตัวน็อตไม่มีขยับโครงสร้างเดิมๆครับเป็นไงฮะรอยเม็ดอาร์ครอยเชื่อมต่างๆเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะพับเบาะห้องโดยสารให้ดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพับให้ดูว่ามันพับได้จริงๆนี่เป็นไงครับพับได้แบบ50-50เลยนะครับสามารถเก็บของได้และแอร์เนี่ยมีแอร์ด้านหลังให้เย็นไปยันที่เก็บของนะครับสุดยอดตรงนี้ก็พับได้นะครับกลางนั่งได้พับเก็บได้นี่เป็นไงฮะ สวยๆครับน้ำมาดู ฝั่งคนขับ นะครับฝั่งคนขับนี่ผมจะบอกให้ว่าคันนี้เป็นตัว 1.8 Hybrid Smart นะครับ ไมล์ 81,475 กิโลเท่านั้นนะไมล์ 81,000 นะครับพวงมาลัยหนังนะครับพวงมาลัย multifunction มี cruise control มีล็อกความเร็วให้นะครับได้เป็นจอ touch screen ขนาด 8-9 นิ้วนะฮะโตโยต้านะครับแอร์ดูดิโอ้ไอแอร์ยังเย็นๆอยู่เลยเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนี่ปุ่ม Engine Start ปุ่ม Power นี่สตาร์ทแล้วนะเงียบกริบเลยนะครับตรงนี้เป็นจอดิจิตอลสวยๆครับ นะฮะบอกหมดเลยว่าประตูตรงไหนเปิดบ้างนะครับผมเปิดประตูด้านหลังอยู่นะประตูด้านฝั่งข้างคนขับเปิดอยู่นะครับได้เป็นจอ touch screen แอร์ auto duo แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับเป็นไงฮะแอร์เย็นฉ่ำๆครับนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้มี EV mode นะโหมดการลื่นไถลได้โหมดนะครับ normal sport นะครับนะครบเลยนะสำหรับท่านใดที่หาอยู่เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องดูไหม ห้องเครื่องนะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูกันอีกคันหนึ่ง นะฮะจบไปแล้วนะครับสำหรับตัว 1.8 Smart นะครับขยับมาที่ตัว 1.8 Hybrid Premium นะครับดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับคันนี้มีไฟตัดหมอกให้นะครับตัว Smart ไม่มีนะครับคันนี้ก็ไฟโปรเจคเตอร์ไฟ LED ไฟ daytime นะครับครบเลยสวยๆครับนะตัวล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ดำปัดหน้าเงาแล้วนะตัวพรีเมียมนะครับนี่จะไม่เหมือนตัว Smart ตัว Smart จะเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้ยางปี 23 ด้วยนะครับกระจกนะครับมองข้างไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยว LED กันทรงกันสาดใส่มาให้ครบครับ นะดูภายในนี่ นะเป็นเบาะภายในเป็นเบาะออกสีแบบว่าแดงไวน์นะสวยๆนะครับเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าเบาะเป็นไงฮะแค่เบาะก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับตัวเบาะตัวอะไรพวกเนี้ยนะฮะสวยๆเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันก่อนนะครับนี่นะห้องโดยสารมีแอร์ให้เช่นเดียวกันนะครับเบาะนะครับก็สามารถพับได้เหมือนกันนะครับได้พับเหมือนตัว Smart เลยนะครับพับได้เหมือนกันเป็นพรม diamond cut จัดมาให้แล้วนะครับพับได้ 50-50 เลยนะครับด้านหลังนะครับเป็น ตัวไฟท้าย LED สวยๆครับนะสวยๆเลยนะครับ Corolla Cross นะครับมีไฟทับทิมหลังมาให้ 2 จุด นี่เป็นไงฮะกดแค่ปลายนิ้วนะครับกดแค่ปลายนิ้วเมื่อกี้นี่เป็นตัว Smart จะไม่ใช่ไฟฟ้านะแต่ว่าตัวพรีเมียมจะเป็นไฟฟ้านะครับนี่ครับเก็บที่เหมือนกันเลยนะแอร์เย็นมาถึงนี่เย็นเจี๊ยบนี่ผมเอามือเข้าไปนี่เย็นเลยนะครับแค่สตาร์ทนี่เย็นทั่วห้องแน่นอนนะครับสวยๆพรม diamond cut จัดมาให้แล้วนะครับตัวเครื่องมืออะไหล่แม่ลงแม่แรงอยู่ครบนี่อยู่ครบหมดนะครับพร้อมเสิร์ฟนี่เปิดแค่กดปลายนิ้ว นะฮะเป็นไงฮะเป็นไงฮะเดี๋ยวเราไปดูห้องคนขับกัน นะตัวพรีเมียมนะครับตัวเบาะเนี่ยได้เป็นตัวเบาะไฟฟ้านะครับตัวพรีเมียมแล้วภายในเนี่ยจะพรีเมียมกว่านะครับนี่ผมสตาร์ทแล้วนะครับแล้วตัวพรีเมียมเนี่ยตรงกลางเนี่ย ตัวจอดิจิตอลจะมาอยู่ตรงกลางแล้วนะครับเมื่อกี้ตัวรถเนี่ยของตัว Smart จะมาอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับตัวพรีเมียมอยู่ตรงกลางสวยๆคันนี้ไมล์ 109,733 กิโลเท่านั้นนะครับพวงมาลัย multifunction เหมือนกัน cruise control นะครับมีล็อกความเร็วให้นะครับได้จอ touch screen เช่นเดียวกันแอร์ออโต้ดูโอแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับเกียร์ออโต้ EV mode โหมดการเลื่อนถลาย drive mode นะครับ normal นะครับสปอร์ตจัดได้หมดนะฮะเบาะสวยๆครับนะเป็นไงฮะทั้ง2คันนี้ เต็มอิ่มกันหรือเปล่านะครับสำหรับท่านใดนะฮะที่ กำลังมองหารถรุ่นนี้ นะครับทอโต้จัดมาให้แล้วนะครับสำหรับตัว Smart กับตัวพรีเมียมนะสำหรับตัว Toyota Corolla Cross นะครับ 1.8 Hybrid Premium Hybrid Smart นะครับ2คันนี้ค่าตัวต่างกันแค่หมื่นเดียวนะครับทั้งหมด 769,000 บาทเท่านั้นนะท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อที่เบอร์ด้านบนได้เลยสำหรับวันนี้นะผมจ่ายทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ